โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คน
เก้า
เฮ้ย หายแล้ว
ไอ้นัทมึงเอาแบบอันนั้นอะที่มัน หมดเลยอะ
ปากลุกกันไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์แค่คนมีปืนก็ตายห่าแล้วเว้ยเชื่อกูว่า
โอ้โหมืดตื่นอะไรอีก
โอ้โหไอ้สัตว์โอ้โหโคตรนรกไอ้เหี้ย
ถ้ามึงจะมืดขนาดนี้นะโอ้โหแล้วมืดชิบหายไม่มีแสงสว่างด้วย
มึงโอ้โหมึงโคตรให้ผีได้เปรียบเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมีแสงสว่างจำกัดไอ้สัตว์ไปไหนไม่ได้แล้ว
ผีโคตรได้เปรียบเลยอะ
ผีไม่ได้เปรียบอย่างเงี้ย
โหมืดจัดเลย โอ้กูจะ
เฮ้ยมึงมารวมกลุ่มกันหน่อยดิสัตว์
Hello, motherfucker.
มันมืดเกินไอ้เหี้ย
กูไหลแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยฆาตกรก็มืดมืดตื่นเลย
กูยิงหลังใครไว้วะเมื่อกี้
เฮ้ยกำลังเข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไหลแล้วจังหวะเนี้ย
เฮ้ย
เราคิวเลยได้ไงนะตอนนี้
คนติดเชื้อเหรอวะ
โอ้ด่านนี้แม่งมืดเกินว่ะ
มันไม่มืดเกินอะมันมืดเหี้ยเลย
ว่ะ เฮ้ยฆาตกรโกงดิ
เชื่อเข้าไปนี่ เชื่อเข้าไปการ
การที่อะไรมาครับ
ฆาตกรก็โกงกันดิเฮ้ย
โอ้ ยเห็นได้ไง เหี้ยเห็นกูเฉยเลย
เออมึงสู้ได้สีขาวได้ไหมเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่เห็นกูเฉยเลย
มึงสู้ได้สีขาวได้ไหมเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูกำลังยืนเนียนๆเลยสัตว์
แต่อิทาจิแม่ง
อ้าวเฮ้ยเหลือกูคนเดียวอ้าวไม่ใช่
ไอ้โบ๊ทมึงไม่ล้มกลุ่มมึงตายแน่กูเลย
ไม่ตายหรอกระดับ
แล้วคือแม่งมึงมองโคตร
ไอ้เหี้ยกูเป็นฆาตกรทำไมกูมึงต้องกลัวกูดิไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แล้วเสียงหัวเราะเข้าทีเลยเนี่ย
ข้างหน้า
มึงยิงคมจังวะ
เฮ้ยมึงสู้อิทาจิไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย แล้วมึงมองเห็นกูได้ไง
เพราะอะไรเหรอเพราะหลอดเลือดยังไงล่ะ
เฮ้ยโบ๊ท
มืดชิบหายไอ้เหี้ย
มึงจะได้สีขาวไหม
ไม่กูใช้ในรถแหวน
มันมีที่นึงมีแสงอยู่
เฮ้ยด่านเนี้ยไอ้พกไม่รอดเลยใช้ลูกซองนะมึงไอ้สัตว์ด่านเนี้ย
แล้วกูเจอเพื่อนกูแล้วมึงตายแน่กูโถมไอ้สัตว์
เฮ้ยด่านนี้ใช้พกไม่รอดนะใช้ลูกซองนะ
เจอเพื่อนกูแล้วเจอกูโถมแน่เอาเพื่อนกูหาย
ด่านนี้ใช้พกไม่รอดแน่ๆหมดเลยต้องใช้ลูกซอง ไอ้โบ๊ทของหลังให้กันเลยแต่ ไอ้โบ๊ทใช้พกไหมไว้พกไม่ดีเด้อโดนแต่เนี้ย ใกล้เกินไปโบ๊ท
เนี่ยโดนตีสัตว์
ใกล้เกินไปโบ๊ท
ทำไมกูโดนตีวะ
มันน่าจะตายนี่
ได้เวลาไหลแล้วใช่ไหม
อ้า
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูคนเดียว
เฮ้ยทำไมผีวิ่งชนมันในนี่วะ
อ้าวช่วยกูด้วย
เฮ้ยทำไมกูตายวะ เนี่ย
ไม่นั่นก็มัน
ตายแล้วนะเนี่ย
ผีวิ่งชนนี่ค่ะ ผีวิ่งชนก็สร้าง damage เหรอวะเฮ้ย
ตี
อ้า
เฮ้ยผมเข้ามาเลย
ไอ้เฮียแม่งยิงอย่างคมเลยสัตว์
เฮ้ยไอ้เสียขาวทำอะไรกูได้หรอพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยมึงต้องโถมแล้วคนเดียวอย่างเงี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์กูมองไม่เห็นยิ้มยิ้มส่งกูอีกแล้ว
ต้องโถมแล้วเนี่ยต้องโถมแล้ว
ไอ้สัตว์ด่านนี้มึงลายตาลายตาใช่ไหม อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้โห
อ้าวแล้วโดนกูเนี่ย
โอ้โห มึงมองผิดเหี้ยอย่างวะ ไอ้สัตว์ด่านนี้มึงลายตาที่หายเลย
เฮ้ย
ไปไม่รู้
แล้วกูได้เป็นไงประเด็นนะเฮียแล้วกูฟันใครไม่ค่อยโดนด้วย
เฮ้ยหากูหน่อยดิ
โอ้โหลองหากูหน่อยสิ
ไอ้สัตว์เมื่อกี้แม่งมาสามตัวก็เหี้ยเลย
อ้า
ไอ้คนที่ทำเหี้ยอะไรวะ
เอาตีไม่โดนไอ้เหี้ย
หายแล้วเราจะตายกันหมด
ตีไม่โดนไอ้เหี้ยเมื่อกี้
คิวเลนมาแล้วจ้า
เรากำลังจะตายกันหมด
เฮ้ย
หายแล้วไอ้ค่ะ
ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ย ไม่แต่ไม่สวนหน้ากูอีกเหรอเหี้ยเนี่ย
กูไม่รู้แต่กูขาดไปก่อน
เฮ้ยช่วยทำมาหากินหน่อยดิโบสโอ้
ฮะไปด้วยนะ
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไล่ยิงกูแล้วเนี่ยกูไม่ได้ฆาตกรแล้วมึงมาฆาตกร
มันเล็งกูแน่เลย
ไอ้พวกฆาตกร
พวกมึงนั่นแหละฆาตกร
เกิดเห็นอย่างนั้นลึก
ไอ้ตรงนี้มันแคบไปเปล่าวะไอ้สัตว์ตรงนี้มันแคบไปเปล่า ตรงที่กูตามเมื่อกี้ไม่โคตรกว้างเลยนะเว้ยไอ้ตรงที่กูมาสู้พวกมึงอะ
โบส
คือมันแบบพื้นที่แม่งมีโคตรเยอะเลยอะ
เราจะหาเราจะหาตรงไหนอะ
ไร
ยากยาก
อ้าวเห็นกูอีกแล้วอ่ะ
แล้วนะเฮ้ย
เอ้ยนัท ไอ้นัท
นัท
ผมว่ามีแล้ว
กูขอโทษเพื่อน
ไอ้นัทกูมาแล้วนัทเหี้ย
ไปช่วยนะไม่ทันแล้วการกลับมา
เอ้า มาขนาด มาสังการเราจะตายห่าแล้วหมดสินะ
เฮ้ยดี เร็ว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 โอ้โหเยอะที่ไหนเนี่ย
เกมนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เราฆ่าเว้ยมันขึ้นอยู่กับการหมดเวลา
เฮ้ยมันเยอะจังวะสัตว์ตรงนั้นอะ
เราเข้าเคมีในสิ่งนั้นแล้วเว้ย
อย่านะเว้ย อ้าฮ่า
ได้เวลาไหลแล้ว
โอ้โห
ทำไมกูกระจอกจังวะ
คนเลยชอบ
ว่ากูคนแรกแน่ๆเลยเฮีย
อะไรวะ
เงียบสงัดอย่างนี้แล้วกูอยู่คนเดียวซะด้วย เอ้ยแน่จริงก็ไปเอาคนสามคนนั้นก่อนดิ
ข้างหน้า
เหลือไอ้นายคนเดียวนี่
เฮ้ยอย่ามึงอย่า
ไหนไหนกูยังไปไม่ถึงเลยไหน
อย่า ให้กูได้เล่นบ้างสิ
เฮ้ย
โอ้มืดทุกทางไอสัตว์นี่สินะเรียกว่ามืดแปดด้าน
แปดด้าน
<laughs> มืดแปดด้านว่ะ
ตรงนี้ที่โล่งไอ้สัตว์ตรงนี้มันที่กว้าง
อาดิบอส
ไอ้เหี้ยเลยพวกมึงอะ
อยากเจอจริงๆ
ตรงนี้เนี่ย
กูมีพวกแล้วกูมีพวก
นี่ไงโบ๊ทนี่ไงโบ๊ท
<laughs>
รู้จักเป็นสีขาวไหมโบ๊ท
มาเลยมา
โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่อยู่ลงตายได้ก็เลย
ไม่กลัวแล้ว
ไอ้แหม
ฆาตกรหน่อยสิเป็นไง
ไอ้ของพวกเองกะจะไม่เดินกันเลย
เดินเดินตั้งแต่ตาย กลางอากาศ
เฮ้ย โอ้ย ขี้จริงไหม
นาทีแล้วเพื่อน1 นาทีแล้ว
กูไม่กลัวแล้วโบ๊ทไม่กลัวแล้วมีเพื่อนอย่างเงี้ยกูไม่กลัวแล้ว
ไอ้สัตว์กว่าจะทำเล่นด่านแล้วนะโคตรว่ายากกันจริง แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรเกลียด ทีไม่ผ่านแบบทีไม่ผ่าน
โอ
ก็เอาเหี้ยกูเล่นเกมต้องอยู่ไอ้แต่เลยกูนึกว่าไก่เหี้ยกูเลยต่อยนี่ไง
้ สุดยอดเลย
ทีไม่ผ่าน
ยิงตัวทะลุเข้าไปเลยอ่ะแม่งกูเข้าหมอกไปเลย
โอ้ผีโอ้ผี
ไปข้างหน้า เฮ้ย
12 นาฬิกา
เฮ้ย คิดได้ไงวะลูกซองไงนัดนึงมีกี่นัดไว้สัตว์
ห้า
กระจายเป็น10อ่ะ
อุ้ยอุ้ย นี่แน่ฟันฉันเหรอ
โอ้ไอ้นั่นตายไอ้นั่นตาย
ผีสองตัวเหี้ยแล้วชิบหายแล้ว
โอ้โหแล้วดูเลือดแต่ละคน
ชิบหายแล้ว
ทำเลือดแต่ละคน เลือดแต่ละคนทีเดียว
โอ้โห
50 วิ
ว่าผีหลอมหลอมแล้วตาเนี่ย ว่าหลอมหลอมแล้ว
40 วิ
ว่าหลอมแล้ว
เฮ้ยอย่าลืมกลุ่มไหมเดียวอย่าลืมกลุ่มอย่าลืมกลุ่มไอ้โดนตีเดียวตาห่าหมดเลย
กูไม่กลัวใครแล้วตอนนั้นกูกลัวผีอย่างเดียวเลย
มึงต้องวิ่งกระโดดไปมึงชอบวิ่งกระโดดไปตอนอยู่คนเดียว
ยี่
อ้ากูตาย
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด
40 วิ
ขอโทษเพื่อนฉันติดเชื้อฉันต้องทำ
โอ้โทษเพื่อน
นัดปรับเวลาใหม่แล้วมันจะเยอะกว่านี้ได้ไอ้เนี่ย
ไม่เป็นดาบเป็นดาบไม่สัตว์
เออใช่เป็นด่าน
จากนี้โคตรลายตาเลยสัตว์
ไม่ได้ลายตามเลยเนี่ย
เฮ้ยการรู้ที่การวิ่งหนีดีกว่าการที่กู
นะ